สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ Infinitysaga X นั่นเองนะ ประกาศขายเหรียญวันแรกครับ เรามาดูกันว่าราคาเหรียญจะเป็นอย่างไรครับ และผมก็เพิ่งได้อัปเดตใหม่ล่าสุดมานะครับ ระบบเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง และราคาเหรียญเนี่ยนิ่งหรือเปล่าในวันแรกนะครับ ผมก็ได้แบบว่าเทขายไปแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับ เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับ ใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับเอาละครับสำหรับตัวเกมนะครับ เราก็เห็นว่ามีอะไรใหม่ๆมากมายนะครับ เราต้องไปอัปเดตสำหรับซอฟต์แวร์ด้วยนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดตเข้ามานะ โอ้โห แจกอะไรวะเนี่ยทำไมเยอะแยะขนาดนี้ อ่ะ รับรับรับเลยแล้วกัน โอเค รับมาครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่านะครับ สังเกตข้างบนนะ มันก็จะมี shop นะ shop ที่เป็นเหรียญนะครับ เอ็กซ์ คิว จี เนาะ โอ้โห ใช้เหรียญซื้อหรือเปล่า ไม่รู้ว่ากี่เหรียญนะครับ โอ้ เขาจะให้เราเชื่อมต่อก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่เชื่อมต่อนะ อันนี้เป็น ไอ ดี รองของผมนะครับ เดี๋ยวผมต้องเชื่อมต่อให้กับเพื่อนดูนะครับ วิธีการที่เราจะขายเหรียญได้นะสำหรับวันแรกนะครับ หรือเราจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ในร้านค้าของเกมเนี่ย เราต้องเข้าไปที่ Exchange ครับ หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้ครับ มันจะเด้งเข้าไปที่แอป WEMIX ของเราเองอัตโนมัตินะครับ จะเห็นว่าผมมีหนึ่ง WEMIX เนาะ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เกมครับ เหมือนเดิมนะครับผม ให้เราคลิกตรงนี้ครับเพื่อเชื่อมต่อแอป WEMIX ของเราครับ แล้วมันก็จะเด้งเข้าไปสู่ WEMIX นะครับ แล้วก็ยืนยัน ไอ ดี เรียบร้อย นี่คือการเชื่อมกระเป๋ากับเกมนะครับ พอเราเชื่อมเสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากจะแลกเหรียญครับให้มาทางด้านขวา ถ้าเราอยากจะซื้อเหรียญเข้าไปในเกม อยากจะเล่นเกม อยากจะซื้อของในช็อปนะครับ เอ็กซ์ คิว จี เนี่ย ก็กดตรงนี้นะครับ ทางด้านซ้าย อ่ะ ผมจะเอาเหรียญออกนะครับ ผมจะพยายามทำให้เพื่อนดูนะครับว่าการที่เราจะเอาเหรียญไปขายเราจะขายยังไงนะครับ อ่ะกดอย่างนี้ครับ ยืนยันไปเลย พอวาง password ครับ เขาก็จะทำการยืนยันนะครับ ว่าเราอยากจะ swap เหรียญนะครับ การ swap เหรียญเนี่ยมัน swap ได้ครั้งละหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้บอกเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะ อ่ะ ผมจะ swap แล้วก็ไปขายเหรียญให้เพื่อนดูว่าราคาเหรียญจริงๆอ่ะตอนนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะเอาออกไปสักสองเหรียญนะ เพราะว่าผมอยากจะเอาไว้เล่นเกมนะครับ ผมไม่ได้อยากอ่าไม่อยากจะเอาออกเท่าไหร่นะครับเพราะเกมมันยังมีอะไรให้เราเล่นอีกเยอะนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่เราจะ exchange เหรียญสำหรับเกม Infinitysaga นะครับ นี่ไง เราเห็นไหม Phoenix Dex นะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับมันก็จะเป็นเว็บไซต์ให้เราเชื่อมต่อกระเป๋านะครับ เรามากด Connect ตรงนี้นะครับผมกดเลย และเชื่อมต่อ WEMIX ครับ กดอย่างนี้ แล้วกด Pay Wallet Connect ครับ มันจะเด้งไปที่แอป WEMIX ของเราเลยนะครับผม ถ้าทำในมือถือมันจะง่ายครับอ่ะทุกครั้งนะครับผมปุ๊บเห็นไหมเขาก็จะทำการส่งเข้าไปในแอป WEMIX ครับเพื่อตรวจสอบ ไอ ดี นะครับว่าของ WEMIX มีจริงหรือเปล่า จากนั้นครับกดเข้าไปที่เบราว์เซอร์เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด Pay นะครับปุ๊บอย่างนี้ครับผม อ่าเห็นไหม เรียบร้อย แล้วจากนั้นครับเข้าไปที่เว็บไซต์โอเคนี่เห็นไหมเราเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะวิธีการที่เราจะเทรดนะครับ อันนี้สำหรับคุกกี้เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเราโดนแฮ็กนะ ให้เรากด only ก็พอครับผม อย่าไปกด all ทั้งหมดนะ และจากนั้นครับให้เราไปที่เหรียญครับผมนี่ อันนี้คือโทเค็นนะ วิธีการหาเหรียญเนี่ยให้เรากดไปที่ตลาดก็ได้ครับ Market นะครับอ่ะ เอ็กซ์ คิว จี อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่คือราคาล่าสุดครับ เห็นไหมมันโอ้โห เปิดมาวันแรกคือดิ่ง ดิ่งจัดเลยนะครับ มีคนถอนไปแล้วนะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่าหกหมื่นนะครับเหรียญนะ หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ มีคนเทไปแล้วนะ เห็นไหมมันดิ่งแบบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือเขาเพิ่งปรับปรุงวันนี้นะครับ แล้วคนที่เก็บเหรียญไว้เยอะเนี่ยเขาเทกันหมดนะครับ หลายๆจอเนี่ยคนหลายๆจอจะได้เงินหลายบาทอยู่นะครับ เราจะตั้งราคาขายที่เกินนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะขายใน ราคาเรียลไทม์เลยก็ได้นะครับ เผื่อในอนาคตเนี่ยคนซื้อเหรียญเข้าไปเล่นเกมนะครับ เผื่อเหรียญมันขึ้นก็ได้นะครับ เหรียญใหม่นะครับ โอ้ย WEMIX ก็ตกนะครับ WEMIX นะ WEMIX ร่วงนะครับ โอ้โห ดึงลากแบบร่วงจัดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ sell ใหม่นะครับ นี่เห็นไหมเรามีสิบเหรียญละอ่าซึ่งขั้นต่ำนะเขาให้นะครับ อันนี้ผมขอแจ้งกับเพื่อนๆก่อนนะครับ ขั้นต่ำในการถอนนะ เขาให้เราถอน สิบ เอ็กซ์ คิว จี ขึ้นนะครับ ในการแบบว่าจะขายเหรียญในตลาดเทรดนะ ให้เรากดขายอย่างนี้แล้วแรกถ้าเรา ถ้าเราพอใจนะครับในราคาของตัวเหรียญณปัจจุบันนะครับอ่ะกด sell อย่างนี้ครับ มันก็จะเด้งเข้าไปเลยนะครับ สู่แอป WEMIX ของเราเลยนะ เห็นไหมอ่าแบบนี้ครับ มันก็จะทำหลายรอบอยู่นะครับอ่ะก็พยายามใส่รหัสอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดอย่างนี้ครับเรื่อยๆนะครับ complete เรียบร้อยนะครับ ก็กดเข้าไปที่เกมเหมือนเดิมอ่ะกดเข้าไปที่เบราว์เซอร์เหมือนเดิมครับ เห็นไหมแล้วก็ approve นะครับ approve เนี่ยทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ครั้งแรกเท่านั้นที่ในการขายเหรียญนะครับ approve เสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่อีกนะครับ อ่า ใส่อีก ใส่อีกปุ๊บ ปุ๊บ โอเคครับ อ่า แล้วก็กลับเข้าไปเหมือนเดิม อ่า แล้วก็รอครับ รอให้ระบบประมวลผลนะครับ แล้วก็ process นะครับ นี่เขาแจ้งหมดเลยนะ ว่าเราขาย สิบ เหรียญเราจะได้กี่ WEMIX นะครับ เห็นไหมเราจะได้ ศูนย์จุดห้า WEMIX นะครับ เห็นป่ะ โอเคนะปึ๊บ แล้วก็กด Pay นะครับ ปึ๊บแล้วก็ใส่รหัสนะครับแล้วก็กลับเข้าไปที่ ตัวเบราว์เซอร์เหมือนเดิมครับ อ่าก็จะทำการประมวลผลครับนี่คือการขายเหรียญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหม เราก็จะได้เหรียญ WEMIX นะครับเราเข้าไปที่แอป WEMIX นะอ่าเราเข้าไปที่แอป WEMIX นะครับ ผมจะคำนวณว่าเราจะคุ้มค่าหรือเปล่าปัญหาคือมันจะคุ้มกับค่าธรรมเนียมหรือเปล่าครับผมก็จะเห็นว่านะครับผมก็จะได้ ศูนย์จุดห้า ดอลนะครับดอลเป็น WEMIX นะ <coughs> ดอลเป็น WEMIX นะครับแต่ว่า WEMIX เนี่ยค่าธรรมเนียมที่เราเสียไปคือ ศูนย์จุดสอง นะครับปกติตอนแรกผมมีอยู่หนึ่งนะครับอันนี้คือเสียกับค่าภาษีในการ swap เหรียญนะครับเห็นไหมอ่าแล้วก็ไปเปรียบเทียบราคาค่าธรรมเนียมนะครับกับราคาในการขายเหรียญดูนะว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับเราตัดสินใจกันเองเรื่องนี้แล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยเราสามารถเคลมได้นะครับเห็นไหมที่เราเสียไปจากการค้าเหรียญมันก็จะมาขึ้นตรงนี้ครับตรงเขียวๆนะอันนี้เราสามารถเคลมตอนไหนก็ได้นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเคลมเพราะว่าเราจะเสียครับค่าภาษีเพิ่มจนกว่าค่าเคลมของเราเนี่ยมันเยอะกว่าค่าภาษีนะครับที่เราเสียไปในการ swap เหรียญนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับในการขายเหรียญโอเคตอนนี้เรากลับเข้าไปในตัวเกมครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านี่ก็คือวิธีการขายเหรียญนะครับให้ขั้นต่ำ สิบ เอ็กซ์ คิว จี นะเพื่อนๆนะใครคนไหนที่อยากจะนะครับเล่นเกมนี้โอเคเกมนี้ก็เปิดในระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับทุกคนน่าจะเทขายเหรียญกันค่อนข้างเยอะนะตอนนี้ราคามันก็ต่ำมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมคำนวณราคาให้เพื่อนๆดูครับราคาณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้หนึ่งเหรียญอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับดอลลาร์นะ WEMIX ดอลลาร์นะครับก็โอเคก็ตกอยู่ประมาณกี่บาทเดี๋ยวผมคำนวณให้เพื่อนๆดูครับหนึ่งเหรียญนะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับคูณนะครับตอนนี้อ่าดอลลาร์นะครับสามสิบหกนะตกอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด บาทนะครับหนึ่งเหรียญนะครับมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด บาทนะครับและการขุดเนี่ยไม่ต้องทำอะไรนะครับคือมันจะมีบ่อขุดให้กับเราอยู่แล้วนะครับอ่าเราจะได้วันละสี่เหรียญนะครับง่ายๆนะเราจะได้วันละสี่เหรียญสี่เหรียญก็คูณเข้าไปนะครับ หนึ่งจุดแปด นะ หนึ่งจุดแปด นะครับคูณสี่ แสดงว่าอ่าแสดงว่าเกมนี้ณล่าสุดนะครับทำเงินได้วันละ หนึ่งจุดเจ็ดสอง บาทนะเพราะว่าเรามีเหมืองขุดนะครับอยู่แค่นี้และกิจกรรมนะครับณล่าสุดเนี่ยมีกิจกรรมในส่วนของการ ยึดเหมืองนะครับเอ้ยไม่ใช่ดิการตีบ้านนะครับอ่ะกิจกรรมการตีบ้านเนี่ยตรงนี้นะครับ Pirate ตรงนี้นะเราจะเสียห้าเพชรฟ้านะครับเพชรฟ้าเนี่ยได้เยอะมากอยู่แล้วครับเขาแจกทุกวันเพชรฟ้าเนี่ยก็คือเราต้องจัดทหารนะครับให้ไปตีนะครับถ้าเราตีชนะเราก็จะได้ครั้งละห้าร้อยนะครับนี่นะขึ้นอยู่กับทีมของเพื่อนๆและก็ทหารของเพื่อนนะครับว่าจะเก่งหรือเปล่าอ่าสำหรับคะแนนต่างๆนะครับ ranking เห็นไหมอืมเราก็ดูรางวัลได้นะครับรางวัลยังไม่ถูกปรับนะแต่อันนี้ต้องรอ patch patch ต่อไปนะครับ patch ต่อไปเนี่ยจะเปลี่ยนรางวัลพวกอ่า ranking ยึดบ้านอะไรแบบนี้ครับให้กลายเป็นอ่าตัวแรกหมดนะครับแต่ตอนนี้คือให้แจกเป็นเพชรก่อนแต่การแจกเป็นเพชรเนี่ยมันก็มีข้อดีนะครับมีข้อดีหลายอย่างนะเพราะว่าเราก็จะได้เพชรนะครับมาทำการยึดบ้านด้วยเหมือนกันครับผมนี่คือเกมอ่า Infinitysaga นะครับหลายๆคนที่เคยเล่นอยู่แล้วหลายๆคนนะครับที่ติดตามผมมาตั้งแต่เดือนก่อนนะครับที่เกมเปิดตัวนะก็เล่นยังไงทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละก็ใคร ทำหลาย ไอ ดี นะครับ ก็จะได้หลาย ไอ ดี เหมือนกัน ก็จะได้หลายบาทนะครับ ผมก็ถอนมาแล้วนะครับณล่าสุดนะสำหรับ ไอ ดี หลักอันนี้ ไอ ดี รองนะครับ ก็เอาไว้ใช้ขุดอย่างเดียวนะครับ ก็เกมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ Infinitysaga ประกาศแล้วนะครับ ให้ขายเหรียญวันแรก เรามาดูช็อปนะครับ สิ่งที่อัปเดตต่อมาก็คือช็อป เอ็กซ์ คิว จี เราสามารถเอาเหรียญเนี่ยมาซื้อได้นะครับ โดยราคาเราอ่าถ้าเราเห็นนะครับ ราคาเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เหรียญนะครับ โอ้ได้หกร้อย diamond เองนะ <laughs> น้อยจัด ถ้าใครแบบว่าอยากจะเปิดกาชานะครับ ไม่ต้องห่วงนะอยากเปิดกาชามาเปิดตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมมาเปิดตรงนี้ได้ครับ มาซื้อได้แต่ อืมทำไมมันแพงจังวะ คือมันใช้เหรียญเยอะเกินนะครับ ถ้าเราจะซื้อนะ เออ ซื้อพวกกาชงกาชา โอ้ดีดูดิเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ได้ สามสิบ นะ สามสิบ ใบเลยนะครับสำหรับฮีโร่นะ มือค่อนข้างดีครับสำหรับนักที่อยากจะ ปั๊มดาวนะครับ ปั๊มดาวฮีโร่นะ สามารถมาซื้อได้นะครับ เติมซื้อเลยนะครับ เติมซื้อเลย เติม WEMIX ซื้ออย่างเงี้ยนะ ก็สามารถเอามาหาทรัพยากรต่างๆได้ด้วยเหมือนกัน โอ้แจ่มอยู่นะครับ แจ่มอยู่โอ้ดูดิ ดูดิ ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างในแพ็คที่ เติมเข้ามานะครับ ตอนนี้คือซื้อขายเป็น WEMIX ซื้อขายเป็นเหรียญหมดแล้วนะครับ ผมว่าร้านค้านี้นะ น่าจะเปิดตั้งแต่เกมเปิดนะครับ ผมว่าน่าจะคึกคืนดี แล้วก็ราคาค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างได้เติมเยอะนะสำหรับตัวเหรียญนะครับ โอเคก็น่าสนใจอยู่นะ ถ้าใครแบบว่าชอบเล่นนะครับ เกมแนวแบบว่าผ่านด่าน turn-based แล้วก็ไป พี วี พี จัดทีมนะครับ ผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์นะ ตอบโจทย์ได้หลายคนเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวเกมเนี่ยระบบมันค่อนข้าง bug bug ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ bug ค่อนข้างเยอะ ก็ดูดิ ขนาดแบบว่าเออ arena เนี่ยยังเปิดไม่ได้เลยนะครับ ก็ยังงงอยู่บางเครื่องผมเปิดได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆละกัน โอเค ฝากไว้แค่นี้ครับกับการอัปเดตสำหรับเกม Infinity Saga ครับผม